มะนาว นี่ เราสองคนก็อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะ ผมขอ
เออ ฟีฟ่าคะ ถ้าเกิดว่า ฉันไม่สามารถมีลูกได้ คุณยังจะแต่งงานกับฉันอยู่ไหมคะ
ผมไม่รู้ ว่าผมจะตอบคำถามนี้ กับแฟนผมยังไง แฟนของผม เขามีความผิดปกติของการเจริญเติบโตของไข่ และการตกไข่ โอกาสที่เขาจะมีลูกได้ ค่อนข้างยากมาก
ฟีฟ่า ลูกกับมะนาวจะแต่งงานกันเมื่อไหร่หรอ เห็นคบกันมาตั้งนานแล้ว
แม่ครับ คือว่าพวกเรา
พ่อกับแม่เนี่ย รออุ้มหลานอยู่นะลูก
ครับแม่ ถ้างั้น ผมขอทานข้าวก่อนนะครับ มะนาว คุณทานเยอะๆนะครับ
ค่ะ ฟีฟ่า ฉันคิดว่าเรื่องระหว่างเราสองคน เราควรกลับไปคิดทบทวนให้มันดีๆก่อนนะ ฉันว่าชีวิตคู่ของคุณ คงต้องเจอคนที่ดีกว่าฉันแน่นอน
วินาทีที่เธอพูดคำนี้ออกมา สมองของผมว่างเปล่าไปทั้งหมดเลย ผมไม่อยากให้เธอไป แต่ผมก็ไม่ได้รั้งเธอเอาไว้
ฟีฟ่า เรื่องระหว่างแกกับมะนาว แกคิดยังไงวะ
ที่จริงแล้วเนี่ย ฉันก็อยากมีลูกนะเว้ย มีผู้ชายคนไหนบ้างวะ ที่ไม่อยากได้ยินเสียงลูกของตัวเองเรียกตัวเองว่าพ่อ
แล้วแกคิดว่า แกอยากให้ลูกของแก เรียกผู้หญิงคนไหนว่าแม่ล่ะ หรือแกคิดว่า ผู้หญิงคนไหนก็ได้ล่ะ
ใช่สิ ถึงแม้ว่าผมจะไม่สามารถรู้ได้ ว่าหน้าตาของลูกของผมในอนาคตจะเป็นยังไง แต่ว่าหน้าตาของภรรยาของผมในอนาคต มันอยู่ในสมองของผมมาตั้งนานแล้ว
ฟีฟ่ากับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคุณรีบลุกไปล้างมือแล้วมานั่งทานข้าวได้แล้วค่ะ
ครับ อือหือ ว่าที่ภรรยาของผมเนี่ยฝีมือการทำกับข้าวอร่อยที่สุดเลยนะครับ
<laughs> ถ้าอร่อยก็ต้องกินเยอะๆเลยนะคะ
ครับผม
อ่ะนี่ ระวังก้างนะคะ
ครับ อือหือปลาก็อร่อยมากเลยอะ
โอ้โห ฟีฟ่าตื่นได้แล้วค่ะรีบลุกขึ้นมาเร็ว ตื่น
มะนาวผมขอนอนอีกแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ค่ะวันนี้คุณมีนัดคุยงานโปรเจกต์ใหญ่กับลูกค้ารีบลุกขึ้นมาได้แล้ว
อืม อืมถ้างั้น คุณก็มาหอมแก้มผมก่อนสิผมจะได้ตื่น
อืม ไปรีบลุกได้แล้ว
มีพลังแล้วเว้ย รับทราบครับผม ฮัลโหลครับแม่ วันนี้ผมไปตรวจสุขภาพมา ข่าวร้ายก็คือ ลูกชายของแม่คนนี้ ไม่สามารถมีลูกได้นะครับ แต่ว่าก็มีข่าวดีนะครับ ข่าวดีก็คือ ลูกสะใภ้ของแม่เขาไม่ได้รังเกียจลูกชายของแม่คนนี้เลย
ฟีฟ่า นี่คุณมาได้ไงคะเนี่ย
มะนาว คุณไปกับผมหน่อยนะครับ
ไปไหนเหรอคะ
ไปเอาชุดแต่งงานครับ รีบไปกันเลยครับ
ฟีฟ่าคะ
วินาทีนี้ ถ้าเกิดว่าเขาถามคำถามเดิมที่เคยถามผมไว้ ตอนนี้ผมมีคำตอบแล้ว มะนาว คุณลองถามคำถามที่คุณเคยถามผมสิครับ
คำถามอะไรเหรอคะ
ก็คำถามที่ผมยังไม่เคยตอบคุณไง
ฟีฟ่าคะ ถ้าเกิดว่า ฉันไม่สามารถมีลูกได้ คุณยังจะแต่งงานกับฉันอยู่ไหมคะ
ผมแต่งครับ ถ้าเกิดว่าเราสองคนไม่มีลูก ผมจะได้มอบความรักของผมทั้งหมด ให้คุณคนเดียวยังไงล่ะ ตั้งแต่วินาทีที่ผมตัดสินใจว่าผมจะรักคุณ ผมก็ยืนยันกับตัวเองแล้วว่า ผมจะรักคุณตลอดไป